โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Drago Jewels of Fortune เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราอยู่กันใน UEABET นะคุณผู้ชมก็ ผมจะมาซื้อ free spin เกมนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่เล่นไว้นะ มีงบมาที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ก่อนอื่นก็หมุนทิ้งไปก่อนนะคุณผู้ชม หมุนเอาเศษ แปดร้อย ออกไปก่อนนะครับ ตารางการจ่ายนี่เราคงไม่ต้องอ่านอะไรมาแล้วนะ เพราะว่าเกมนี้ทุกๆคนก็น่าจะเคยได้ดู ผ่านตากันมาบ้างนะครับ เพราะว่ามีหลายช่องเหมือนกันนะที่เล่นนะ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกม ซื้อ free spin สักเท่าไหร่นะครับ คือพูดง่ายๆว่าไม่มักนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อไปเลย ไม้ละ สี่พัน แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ คลิปวิดีโอนี้ผมจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้มาเล่นหรือว่ามาทำตามนะ รับชมเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวพอนะครับ เพราะว่าถ้ามาเล่นตามแล้วเสียเนี่ย ผมไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็งดมาดราม่างดมางองแงนะว่าไปเล่นตามผมแล้วเสียนะครับ ซึ่งผมบอกตลอดนะว่าผมไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวก็พอนะ โอ้โห ทำไมมันช่างลิบหลี่เหลือเกิน โอ้โห ตกใจเลยนะคุณผู้ชม มีด่าเว็บแน่นะครับ ถ้าเกิดว่าให้แบบนี้นะ ให้แค่สัญลักษณ์ปริศนาเนี่ย โอ้โห มันจะโหดร้ายเกินไปนะ โอเค ตัวคูณสามนะครับ ขอ วาย อีกสักหนึ่งตัวได้ไหม ผมว่าน่าจะได้ วาย แค่สองตัวนะ ถ้าดูจากลักษณะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค คุณผู้ชมก็ได้ วาย แค่ สองตัวนะครับ สัญลักษณ์ปริศนา ยี่สิบ นะครับ ตัวคูณสาม free spin หก นะ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เราซื้อมา สี่พัน นะ ซึ่ง ผมมองว่าน่าจะเจ๊งนะ ผมกดแบบเร็วๆเลยแล้วกัน คือเจ๊งแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ มันได้แต่ตัว โอ้โห แต่ดอกนี้ จิวเวอร์วินเลยนะคุณผู้ชม เยดโด โอ้โห มังกรแดงออกมาเลยนะครับ เท่าไหร่ครับ โอเค สามพันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนะ กำไรมา เก้าร้อย เฉยนะ จากที่จะขาดทุนนะครับ โอเค เราเพิ่มราคาแล้วกันนะ ซื้อไปเลย หกพัน นะครับ ซื้อเยอะถ้าแตกเยอะนี่คือผลตอบแทนก็คุ้มนะ แต่ถ้าเกิดว่า ซื้อเยอะแต่ไม่แตกเนี่ย ก็เจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องพร้อมรับกับความเสี่ยงเสมอนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นนะ ทุกๆครั้งที่ซื้อให้เราคาดหวังก่อนว่าจะได้แค่ทุนคืนพอนะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งไปคาดหวังถึงกำไรนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆขนาดนั้นนะ โอ้โห free spin เยอะแยะเลยนะ อย่าบอกนะว่าได้แค่เนี้ย คือแม่งวายน้อยนะครับ ตัวคูณก็คูณหนึ่งเองนะ เช็ดแค่ โอ้โห กินแห้วรัวๆแน่นอนตอนนี้คุณผู้ชม อือหือ คือตัวคูณมันค่อนข้างจะน้อยไปนะ อุ้ย big win ปะวะ ไม่ big นะครับ เพราะว่าตัวคูณมันคูณแค่หนึ่งนะ โอ้โห ดูดิ โคตรอาพับเลยผม แล้วแม่งซื้อมาตั้งหกพันนะ เจ็ดเค คือน่าจะขาดทุนนะครับ โอเค ขาดทุนนะคุณผู้ชม ไป ขอตัวคูณหน่อยแล้วกันนะ สำหรับรอบนี้นะครับ โอเค ตัวคูณคูณสามนะ ขอ วาย สาม ตัวคูณสามนะครับ free spin ไม่เน้นนะ ผมไม่เน้น <laughs> ผมไม่เน้น free spin นะ ได้มาเยอะแต่ไม่มีทั้ง วาย แล้วก็ตัวคูณเนี่ยมันแทบไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ อือหือ พอบอกไม่เอา free spin มันมาเน้นๆให้เรา โอ้โห my god แบบนี้รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม เยดโด free spin สี่นะครับ ตัวคูณ เอ้ย free spin แปด วาย สี่ ตัวคูณสามนะ สัญลักษณ์ปริศนาเต็มนะครับ มา รู้เรื่องแน่นะครับ ตานี้นะ เพียงแต่ว่ามาให้มันตรงร่องตรงรอยหน่อยนะ ในการวางตำแหน่ง Y นะครับ อุ้ย โอ้โห วางแบบนี้ก็ยับเยินดิครับ วางแบบนี้ก็ยับเยินดิครับผม โอ้โห big win ไปดี สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะคุณผู้ชม วางตำแหน่งแบบนี้คือยังไงก็แตกแน่นอนนะ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าวางตำแหน่งแบบนี้ อือหือ คูณสามไป ขึ้นไป big win ครับ อีก สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทุนเรา เก้าพัน นะ ยังเหลืออีกสี่รอบสี่หมุน เปิดมาเป็นอะไร โอ้โห เปิดมาเป็นเลขสิบนะครับ แต่ก็ได้อยู่คุณผู้ชม โอ้โห big win รัวๆนะครับ อีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะ อีกสามหมุนสุดท้ายที่เหลือนี่คือรัวๆนะครับ Big win นะ ได้มาอีกพันแปดนะครับ คือเราได้ตัวอะไรมันก็จะเอาตัวนั้นมาให้เรานะ เสียดายไอ้หัวม่วงนี่นะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบนะคุณผู้ชม มา เด็ดเด็ดดีดีโดนโดนนั่นแหละครับ โอ้โห huge win เลยนะคุณผู้ชม สามพันเจ็ดสิบแปด นะครับ หมุนสุดท้ายครับผม หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย เยดโด จิวเวอร์ไหม โอเค จิวเวอร์ win นะคุณผู้ชม รู้เรื่องนะครับ โอเค ได้มา สี่พันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะ เรียบร้อยครับ กำไรมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคุณผู้ชม ผมเอาเข้ามา เก้าพันแปดร้อย ป่ะ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ตีไปเลยกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ โอ้โห สุดยอดนะครับ เลิกสิครับ ไม่ต่อแล้วนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ชอบเกมนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ